วีโอเคที่จะสอนนะ แต่มีข้อแม้คุณแม่ต้องมาโค้ชเรื่อง mindset กันก่อน 1 เดือน ถ้าคุณแม่ไม่ happy กับเงื่อนไขนี้ไม่สอน สวัสดีค่ะ โค้ชวี แสงระวีมิตรประเสริฐพร นักพัฒนาและออกแบบภาพลักษณ์ และเป็น Color Specialist จาก The Image Signature Academy ค่ะ เริ่มทำอาชีพนี้นะคะ ตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆเลยตั้งแต่เรียนจบป.ตรีเนาะอายุประมาณ 22 ค่ะ ตอนที่กำลังจะเรียนจบอะค่ะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่เขาสอนด้านนี้แหละ ได้คุยกันแล้วอาจารย์เขามีความรู้สึกเหมือนจะถูกโฉลกกับเราแหละ ก็เลยชวนไปเป็นเลขา ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย first job ของเราอะเราจะไปเป็นเลขา แล้วเราไม่รู้เลยว่าเขาสอนอะไรเรื่องภาพลักษณ์คืออะไรหรอ การแต่งตัวมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องเบอร์นั้นเลยเหรอ เราก็ไม่มีความเข้าใจในด้านนี้ ก็เลยบอกอาจารย์ว่าอาจารย์คะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปเรียนกับอาจารย์ก่อนละกัน เราอยากรู้ว่าอาจารย์เนี่ยสอนอะไร แล้วเราค่อยตอบตกลงนะว่าจะเป็นเลขาหรือเปล่า ขอไปศึกษาก่อน พอได้ไปศึกษาจริงๆ ได้ไปเรียนรู้จริงๆอะค่ะกลับกลายเป็นว่าเราชอบอาชีพนี้มากค่ะ ชอบงานนี้มาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการ express ตัวเองออกมา ได้ค้นพบตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยเป็นใคร แล้วแต่งตัวแบบไหนถึงจะบอกความเป็นเรา เหมือนเราเล่าเรื่องราวตัวเองค่ะ ผ่านการแต่งตัวบุคลิกภาพทั้งหมดเลย มันเหมือนเป็นงานอาร์ตชิ้นหนึ่งเนาะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบมากเลยกับงานนี้ ก็เลยบอกอาจารย์ว่าอาจารย์คะไม่ขอเป็นเลขาแล้วนะคะ ขอทำอาชีพนี้เลยละกัน ก็เลยได้มีโอกาสศึกษางานเกี่ยวกับอาชีพนี้ต่อจากอาจารย์ แล้วก็ไป certify ด้านอื่นๆด้วย รวมทั้งหมดเรา certify ด้านนี้ 7 สถาบัน 6 ประเทศทั่วโลกค่ะ อุปสรรคแรกของวีเลยเนาะด้วยความที่ว่าเราทำอาชีพนี้เป็นอาชีพแรกตั้งแต่เรียนจบป.ตรี นั่นหมายความว่าวีเริ่มทำอาชีพที่ปรึกษาภาพลักษณ์ตั้งแต่อายุประมาณ 21-22 แล้วเราไป training คนอายุ 50-60 range มันต่างกันมากๆค่ะ generation มันแตกต่างกันสุดๆเลยค่ะ เรารู้สึกว่าเราเนี่ยอายุน้อยแล้วเราจะไปสอนคนอายุเยอะ คนที่มีประสบการณ์มากกว่าได้ยังไง เราก็พยายามพิสูจน์ตัวเอง proof ตัวเองเนาะทำยังไงก็ได้ให้เขารู้ว่าความรู้ของเราเนี่ยนะมันสามารถช่วยเขาได้จริงๆ หลังจากที่เรา transform ไปหลายๆคนเนาะมันก็เป็น word of mouth ปากต่อปากว่าเขาดูดีขึ้น เขาสวยขึ้น เขาหล่อขึ้น เขามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น คนเหล่านั้นกลับมาขอบคุณเราวีก็เลย turn มาเป็นจุดแข็งค่ะ เอาจุดอ่อนมาเป็นจุดแข็งโดยที่เราบอกว่า เพราะฉะนั้นน่ะเราเป็นเด็กใช่ไหมคะ เราอายุน้อยใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากดูเด็ก อยากดูอ่อนเยาว์ลง อยากดูวัยรุ่นขึ้น ต้องมาหาวีค่ะ อีกปัญหาหนึ่งนะคะ ตอนนั้นยังไม่มีคนรู้จักคนทำอาชีพนี้เลยค่ะ Image Consult คืออะไร ที่ปรึกษาภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ฉันต้องมีคนดูแลขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่า Color Specialist เนาะ เรื่องของโทนสี หาโทนสีที่เหมาะกับตัวเอง แต่ก่อนตอนวีทำแรกๆอะค่ะ ทุกคนจะคิดว่าวีดูเรื่องฮวงจุ้ยนะคะ การแต่งตัวที่เหมาะกับโงเ่เฮงของตัวเอง ทุกคนจะคิดว่าวีหาโทนสีที่เหมาะกับธาตุของตัวเอง ซึ่งจริงๆไม่ใช่ เราใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ ที่จะทำให้หลายๆคนเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะมันคืออะไรแล้วมันสำคัญแล้วมันช่วยเขาได้จริงๆนะ วีมีคอร์ส Image Signature นะคะ ปรับภาพลักษณ์แบบองค์รวมเลย 360 องศานะคะ ตั้งแต่นั่ง ยืน เดิน how to เข้าสังคมนะคะ เวลาที่เราไป business networking ไป business matching เราต้องวางตัวยังไง ทำตัวยังไง ทำตัวยังไงถึงจะไม่ให้เขิน เราจะเริ่มบทสนทนากับคนอื่นยังไงดี คลาสนี้จะเป็นคลาสที่ช่วยได้นะคะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสบายมากขึ้น relax มากขึ้นเวลาไปพบผู้คนค่ะ รวมไปถึงการแต่งตัวที่เหมาะกับบุคลิกของตัวเองค่ะ หา styling ที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบใคร เพราะว่าตัวเราเนี่ยมัน unique ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ อีกคลาสหนึ่งค่ะ วีมีสอน Color Signature ค่ะ Color Signature นะคะ คือคลาสที่เราจะมาหา personal color ของตัวเองค่ะ มาหาว่าโทนสีอะไรที่เหมาะกับตัวเราจริงๆ เราใส่สีโทนไหนเรามีออร่านะคะ รวมถึงเครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับสีโทนไหนนะคะ เราจะได้ไม่หยิบสีผิดอีกตลอดชีวิตเลย อีกคลาสหนึ่งค่ะ คือคลาส Makeup นะคะ คลาส Makeup ของวีเนี่ยจะมี 2 ตัวค่ะ 1 นะคะเป็น Korean Makeup แต่งหน้า style เกาหลีจะดูวัยรุ่นเลยนะคะ ตัวที่ 2 ค่ะ คือ Personal Color Makeup ค่ะ คือการแต่งหน้าที่เหมาะกับโทนสีผิวของตัวเองค่ะ เราจะรู้ว่า character ของเราเป็นแบบไหน ผิวของเราเป็นแบบไหน แล้วการแต่งหน้าโทนไหนที่เหมาะกับเราค่ะ ตัวต่อไปค่ะ คือคลาส Profile Makeover ค่ะ คลาสนี้นะคะคือการถ่ายรูปโปรไฟล์ค่ะ เคยเป็นไหมคะเวลาถ่ายรูปโปรไฟล์ทีไรทำไมดูแก่ทุกทีดูมีอายุเยอะนะคะ คลาสนี้ค่ะจะทำให้การถ่ายรูปโปรไฟล์ของคุณนะคะ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ นอกจากจะดูดีแล้วนะคะ ยังดูอ่อนเยาว์ลงด้วย อีกคลาสหนึ่งนะคะวีทำเป็น personal shopper ด้วยค่ะ เคยเป็นไหมเวลาไปห้างทีไรก็หยิบแต่ของเดิมๆ เสื้อ style เดิมๆ สีเดิมๆ แบบเดิมๆ กลับมาทุกครั้งนะคะ รอบนี้ค่ะ เราทำ personal shopper เนาะ เราจะมาหาว่า character ของคุณเหมาะกับเสื้อผ้าแบบไหนนะคะ การงานของคุณเหมาะกับการแต่งตัวแบบไหนกันแน่ โทนสีที่เหมาะกับเราคืออะไรนะคะ การ matching เสื้อผ้าที่เหมาะสมที่เป็นตัวเราที่สุดนะคะ อันนี้เราจะมาหากันในคลาส personal shopper ค่ะ แล้วเราก็จะพาช้อปปิ้งไปที่ห้างเลยค่ะ และอีกคลาสหนึ่งนะคะ คือคลาส personal branding for leader ค่ะ ภาพลักษณ์ผู้นำแบบไหนที่เป็นคุณ ภาพลักษณ์ผู้นำแบบไหนที่คุณอยากจะได้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องภาพลักษณ์ผู้นำและ personal branding กันในคลาสนี้ค่ะ ซึ่งแต่ละคลาสนะคะไม่มีเลเวลเนาะ อยากจะลงคลาสไหนมาลงคลาสนั้นก่อนได้เลยค่ะ มาลองชิมก่อนก็ได้ค่ะว่าเรียนแล้วดียังไงสนุกแบบไหนแล้วค่อยลองคลาสต่อไปค่ะ คอร์สของวีนะคะทุกคอร์สนะคะจะเป็น activity based learning ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนที่มาเรียนนะคะจะได้ทำกิจกรรมค่ะได้เรียนรู้จริงได้ทำจริงแล้วก็ได้นำกลับไปใช้จริงค่ะสิ่งนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงทันทีหลังเดินออกจากห้องเรียนค่ะซึ่งการมาเรียนกับวีนะคะเราก็จะมีคลาสเป็นแบบกลุ่มกับแบบ private ค่ะหากคุณอยากมาเรียนคนเดียวสามารถมาเรียนได้เนาะวีก็จะมีสอนที่สตูดิโอบ้านโค้ชวีนะคะมาเรียนที่สตูดิโอของวีได้เลยนะคะหรือว่าจะจับกลุ่มเป็น private group ก็ได้ค่ะ2คนหรือ3คนเป็นกลุ่มของคุณเองนะคะสามารถมาได้เหมือนกันค่ะหรือว่าจะรอ public course นะคะซึ่งวีก็จะมีออกมาเป็นช่วงๆนะคะในแต่ละเดือนว่าจะมีเดือนนี้มีคอร์สไหนบ้างก็สามารถมาจอยคลาสกับเพื่อนๆได้เหมือนกัน เคสนี้ก็เป็นเคสที่นักเรียนเนี่ยมาเรียนเขาทำงานเกี่ยวกับพวกสายบัญชีเนาะสายภาษีแล้วก็มีความ conservative ค่อนข้างสูงนะคะเวลาแต่งตัวเนี่ยเขาก็จะแต่งตัว style เดิมๆเนาะเรียบๆพยายามไม่ใส่อะไรที่มันดูโดดเด่นเกินไปนะคะแล้วก็ใส่แขนยาวตลอดไม่กล้าใส่แขนกุดเลยนะคะแต่งตัวเดิมๆมาอย่างเงี้ยเราก็เลยได้มีโอกาสได้ coaching กันนะคะแล้วก็มาปรับภาพลักษณ์กันเราก็ค่อยๆแกะเขาเนาะทีละส่วนทีละส่วนออกมาจนเขาเนี่ยกล้าเป็นตัวเองมากขึ้นพาเขาไปแต่งตัวในแบบที่เป็นเขาให้เขาเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มันสวยขึ้นที่มันดูดีกว่าเดิมกลายเป็นผู้หญิงลุคแซ่บเป็นสาวที่มั่นใจมากขึ้นเราไม่ได้กระทบกับเรื่องของงานเลยนะคะกลับกลายเป็นว่าการที่เขาดูดีขึ้นมีบุคลิกที่ดีขึ้นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นทำให้หน้าที่การงานของเขาเนี่ยราบรื่นกว่าเดิมด้วยนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ย trust เขามากขึ้นแล้วก็ชอบเขาในแบบที่ตัวเขาเป็นมากขึ้นด้วยค่ะอีกเคสหนึ่งนะคะก็เป็นเคสที่วีประทับใจมากๆเลยปกติเนาะว่าคนที่มาเรียนกับเราอะค่ะเจ้าตัวจะเป็นคนติดต่อมาเองแต่เคสเนี้ยคุณแม่ติดต่อมาเราก็เลยถามคุณแม่ว่าคุณแม่คะเล่าให้ฟังหน่อยว่าอยากให้คุณลูกเนี่ยปรับภาพลักษณ์ไปในทิศทางไหนคุณแม่มีอะไรในใจหรือเปล่าเล่าให้วีฟังหน่อยได้ไหมจากคำถามคำถามเดียวค่ะคุณแม่เล่าให้วีฟัง2ชั่วโมงโดยที่ไม่เว้นให้วีพูดเลยมันเป็นเรื่องที่คุณแม่เนี่ยเล่าแต่ข้อเสียของคุณลูกให้ฟังว่าลูกเขาไม่ดีอันนั้นลูกเขาไม่ดีอันนี้วีก็เลยตั้งคำถามกับคุณแม่ก่อนคุณแม่เล่าข้อดีของลูกคุณแม่ให้วีฟังหน่อยได้ไหมคะ คุณแม่นิ่ง คุณแม่คะวีโอเคที่จะสอนนะแต่มีข้อแม้คุณแม่ต้องมาโค้ชเรื่อง mindset กันก่อน1เดือนถ้าคุณแม่ไม่ happy กับเงื่อนไขนี้ไม่สอนเพราะไม่อยากให้คุณแม่เสียเงินฟรีวีมั่นใจว่ากลับไปบ้านเราเป็นเหมือนเดิมคุณแม่อย่าเสียเงินเลยค่ะเสียดายเคสนี้ด้วยความรักลูกคุณแม่โอเคตอบตกลงหลังจากนั้น1เดือนนะคะคุณแม่โทรมาหาวีโค้ชวีคะทำไมเราไม่เจอกันเร็วกว่านี้เนาะเราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้ถ้าหากเราเจอกันเร็วกว่านี้เนี่ย สามีเขาเนี่ยน่าจะมีชีวิตที่มีความสุขมากกว่านี้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต หลังจากนั้นค่ะคุณแม่ก็ส่งคุณลูกมาเรียนเนาะแล้วก็มี relation ที่ดีกันทั้งคุณแม่และคุณลูกคุณลูกเรียนกลับไปเราไม่ได้ปรับแค่ภาพลักษณ์เนาะแต่ว่านั่นหมายความว่าเราช่วยหนึ่งครอบครัวให้เขามีความสุขมากขึ้นแล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นด้วย